ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะนะมะอุตุสนะโสโนโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธสมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังโหม อันตรายา วินาศสันตุอายุวันโน สุขังพลังให้มีสตังค์หลายๆล้านเด้อ ลูกหลานพวกจะมาใหม่ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอายุวันโนสุขังพลังให้มีสตังค์หลายๆล้านเด้อตอนนี้มีล้านหนึ่งละ โอเคโอเค ตั้งใจดีๆพนมมือขึ้นบาท สาธุสาธุสาธุอุกาสะ ข้าพระเจ้าขอบูชาพระพุทธ กราบสัจจะพระธรรมคำสั่งสอน ไหว้พระสงฆ์ทรงศีลาคุณากร อีกบิดรมารดาข้าชุลี ทั้งครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งจะได้แสดงมงคลพิธี บายศรีสู่ขวัญนาคแต้มนพรุจทรัพย์เติมในวันนี้ขอให้สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์สัพพอัปรี สัพเนียจันไร สัพพอันตรายสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างแรม เคราะห์วันเดือนปี เคราะห์ดีให้เข้ามาเคราะห์ร้ายให้ออกไปสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพะนังสัพพลาภัง พระวันตุเต รักขันตุสุราขันตุอายุวันโนสุขังพลัง สรชังสเสนังสมันตุนรินทังริตาตุ โว สัทธาราคาตุ ติ ปริตวานเมตังสเมตา พระลำธารพนมภูมิปัตถปิดล ยะขะกันดปนคาสันติเกยังทั้งเทพไทยในกเก่งตำบลมเนวารวัจนังขอนิมนต์พระฤาษี
อย่าลืมตามตัวเลยครับ
พระมุนีทุกแห่งหนตนศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์แก่กล้าเดชเดชาสาทโวเมสุนันโต ขอเชิญเทพยดาองค์เรืองเวสสถิตอยู่วิมานเมฆเมืองแมนทุกเป็นเขตธรรมสวนกโลอะยัมปตันตา ขอเชิญท้าวเทเวศทั่วขอบเขตจักรวาลสันนิปาเตตวาขอเชิญลงมาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้เพื่อทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับนาคแต้ม นพรุจทรัพย์เติมในวันนี้ก็ให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพอัปรีเสนียดจันไรสัพพอันตรายทั้งหลายจง หายขาดทุกประการ ขอให้เจ้าของงาน คุณพ่อทรงศักดิ์ ทรัพย์เติมและคุณแม่ราตรีทรัพย์เติมตลอดทั้งพี่น้องวงศาคณาญาติในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสวัสดีตลอดไปเทิน คนแพ้เดชะฝูงมัน ทั้งบันดาลพันเตียบ ก็ให้เหตุเสนีอย่าได้มีอันตรายห่างจากสิ่ง ทุกข์ให้ยิ่งเทียมต้นความกังวลเดือดร้อน สัพพคนหายหนีอัจฉาใน มื้อนี้วันนี้ ขอเชิญเจ้าพี่น้อง ติของ
ดีด้วย
ให้แน่โย ให้แน่ โย
โอ้ยวันนี้
กำปั้นแน่นแน่น
ลำบาก
ตีแป้ง ให้แน่ เสเสเสติชัยมังคลาสุภสวัสดี วิเศษอันนี้เลขชัย พันเจ้าไปอยู่น้ำน้ำป่า ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควัน เจ้าไปอยู่นาน้ำเขา ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำเท้า ท่านนี้สวนโอกาสทางวงศาและพี่น้องมานั่งอ้อมสมกัน บัดนี้คอยสิให้พรดีพรงามอันวิเศษ ลือเดชด้วยพรชัย มีทั้งเราหายดีหายงามตั้งไว้เว้นชอบ ฝูงพี่น้องหอบออกมาเป็นและนั่งสะพังพร้อมฝูงหมู่ขุนกวาน ตามโบราณแต่เขา เราแพงนี่ชอบที่เฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายวิทย์กบวิทย์ ชอบที่เฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายฝ่ายกบฝ่าย ก็จังหมายแห่งคอยฝ่าย คอยจังบายเอาปานเงินปานคำมาเปื้องฟาดน้ำเราหยาดไหลตก น้ำเราหกใส่ดิน ขอให้แม่นางธรณี ผู้อยู่ดินมาซอยคำซอยคูนซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ คอยจักไฟ ไปทางทิศตะวันตกให้เจ้าได้จบคุมเงินคุมทองสูงท่วมศอกคอยจักไฟไปทางทิศตะวันออก ให้เจ้าได้เงินล้านเงินปอกขาวดี คอยจักไฟไปทางทิศหรดีทั้งคีรีและด่านดาว ทุกประเทศเท้าเทพผ้าฝูงเทพพยดาผู้ใหญ่ยั่ง อยู่ป่าไม้ไผ่พระน้อมจอมเขาและนิโคต จงมาผายโผดและป่านี่ ให้เจ้าได้ดาบดวงดีดามแก้ว เสื้อสนแสมุกดา ไพ่ทุนหลาน้ำเพึง มีคาเกิงพันคำสัพพันนานาต่างๆตั้งแต่นี้เมื่อนาบ่เงินเมินให้มาเกิดอยู่สวนแน่น บ่เงินแสนให้มาเกิดอยู่สวนอ้อย บ่เงินลอยให้มาเกิดอยู่หัวคันได เที่ยวทางไกลให้ได้ขี่มาแสด เที่ยวทางแดดให้ได้ขี่มาดอน ย่ามมือใส่ยานอนนิทะเนง สุขแกงเบื้องสบายบาน สุขสำราญยืนเท่าเท่า อายุได้ห้อยขวบเข่าพันวาสา สมดังตามบาทพระคาถา องค์พระสัพพัญญูเจ้าว่าไว้ว่า สีสีชยตุภวังชยมังคลา จงเป็นชย มงคล อันแว่นยิ่งทวนทุกสิ่ง บริบูรณ์นั่นเถิด ว่าได้แต่งได้ใครมันอยู่ข้างใน ย้ายแล้วปอกไข่เมื่อกี้นี่ปรากฏว่าเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจ อะ ก็จะทำสิ่งนั้นจนสำเร็จ คิดอันใด เฮ็ดอันใด ใส่ใจอันนั้น ผู้สาวมาเคลียร์ข้างพันสั้นกะบ่ดี แม่นว่าแต่ เห็นว่า นี่แสดงว่า บวชแล้ว ก็สิบวชเลย บวชแล้วบวชเลย โอ้ย ผู้สาวอย่าอกหักเด้อ อยู่แถวนี้บ่ อกหักดังปะ
เอาไข่มันหยำเบิด
ปาดไข่ให้เป็นสี่ส่วนให้หน่อย เอาฝ้าย เอาฝ้าย ฝ้ายเนี่ย
ได้เลย
ฝ้าย ฝ้าย
ได้เลย เขาได้ เขาได้ เขาได้แล้ว เขาได้เลย เขาได้ เขาได้ เขาได้
สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ
เขาได้ยัง
มื้อนี้พระเกศเข้าสู่ราศี บัดนี้สิได้ทำพิธีป้อนไข่นาคแต้ม ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่แดงมีฮีเด้อ เธอต้องเทใส่แก้ว เทใส่แก้ว อย่าเทใส่แก้วนะ เดี๋ยวแม่แก้วเรา แก้วเราตัวนี้ เทใส่แก้ว เทใส่ก็ได้ หยิบมาดู
หนีเถอะ ใกล้ๆ เถอะ
สิได้ป้อนน้ำ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ